ฌานและญาณต่างกันอย่างไร คำว่าฌานและญาณเป็นคำที่นักปฏิบัติธรรม และผู้เรียนรู้พุทธศาสนา จำเป็นต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ ฌานก็คือสภาพจิต ที่มีสมาธิเป็นแกนหลัก ประกอบด้วยคุณสมบัติอื่นๆที่ดีงามอีก 4-5 อย่าง แล้วแต่ฌานขั้นไหน ฌานเป็นสิ่งที่เราได้จากสมถภาวนา ส่วนญาณนั้น เราได้มาจากการฝึกวิปัสสนา โดยที่มีหลักการก็คือ รู้เห็นตามความเป็นจริง ชื่อของทั้งสองคำนี้ออกเสียงใกล้เคียงกันมาก จึงทำให้หลายๆคนสับสน ถ้าจะสรุปให้เข้าใจอย่างง่ายๆ ก็คือ ฌานนั้นมาจากการที่เราฝึกสมถภาวนา ส่วนญาณ มาจากการที่เราฝึกวิปัสสนา มาดูความหมายของทั้งสองคำนี้กันครับ ฌานของสมถะนั้น แปลว่าการเพ่งพินิจ ทำจิตของเราให้แน่วแน่อยู่กับสิ่งที่เราต้องการได้ แต่ญาณทางวิปัสสนาหมายถึงตัวความรู้หรือความหยั่งรู้ เมื่อเราฝึกสมาธิ จนสามารถทำให้จิตแน่วแน่ เป็นอารมณ์เดียว จนเกิดฌาน พอได้ฌานแล้วจะเกิดความสำเร็จขั้นสุดท้ายก็คือ จิตอยู่กับสิ่งที่ต้องการได้ สงบ มันก็จะพ้นไปจากสิ่งที่ไม่ต้องการ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นทุกข์ สิ่งที่เป็นความขุ่นมัว เดือดร้อนวุ่นวาย สิ่งที่เป็นกิเลสทั้งหมด เรียกว่าเป็นความหลุดพ้น แต่ความหลุดพ้นนั้นเป็นไปได้ชั่วคราว เมื่อไรเราออกจากสมาธิ จิตของเราก็เข้าสภาพเดิม เราก็มีปัญหาได้อีก เราก็มีความทุกข์ได้อีก จิตใจของเราก็มีความขุ่นมัว เศร้าหมองได้อีก อันนี้ จึงถือว่าเป็นความหลุดพ้นชั่วคราว เหมือนอย่างการที่เราเอาหินไปทับกับหญ้า ทำให้หยุดงอกงามไป พอเอาหินออกแล้ว หญ้าก็กลับมาเจริญงอกงามต่อไปอีก เหมือนกับกิเลสและความทุกข์ พอได้สมาธิ กิเลสและความทุกข์ก็สงบเงียบ เหมือนกับหายไปหมดไป แต่พอออกจากสมาธิ กิเลสและความทุกข์นั้นก็เฟื่องฟู ขยายตัวขึ้นมาได้อีก นี่คือผลสำเร็จสุดท้ายของสมถภาวนา ส่วนวิปัสสนาทำให้เกิดญาณ คือมีความรู้แจ้ง รู้ตามที่เป็นจริง เมื่อเรารู้เข้าใจสิ่งใดตามความเป็นจริงแล้ว จิตของเราก็จะหลุดพ้นจากความยึดติดในสิ่งนั้น แล้วเราก็ไม่ขุ่นมัว ไม่ขัดข้อง เพราะสิ่งนั้น เมื่อยังไม่รู้ว่าอะไร เราก็ขัดข้องอยู่กับสิ่งนั้น เมื่อเรารู้ เราก็หลุด เราก็พ้น รู้เมื่อไหร่ก็หลุดเมื่อนั้น ความหลุดพ้นที่ได้จากวิปัสสนานี้ จึงเป็นความหลุดพ้นที่ถาวร